แม่จิ้งจก
ฮะ
จิ้งจก
อืม ช่างช่างสบายหัวเลย ไหนมองหน้าช่างหน่อย
แม่หนูพอ แม่ทำไมมีลูกจ้าเยอะจังอะ
ก็ ก็ย่าติดไว้ไง
ย่าไปวัด
อืม
แม่ทำไมมันมีขนม แม่แม่ถ่ายไว้แล้วนะนะเดี๋ยวหนูจะเป่าผมให้พี่ โอเคไหม
เป่าผมให้พี่ด้วย